อาจจะ
มาเบิ้ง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 เบิ้ง
ใส่ใส่ใส่
นี่แล้วพูน่ะ
ปื
เปิ
ดแช่ด้วยเนี่ย
ด ตัวซ้ำคูบเข้านี่ตัวเนี่ยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งพูน่ะเปิด เปิดพูน่ะ
ตัวละสามโล
เอ้ย บ่ว่าแล้วเดี๋ยวจับก่อน เออเอาหาความไงไปแล้วไปแล้ว
บ่ได้
บ่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
หาพ่อว่าต้องจับได้เด้อ
แม่มันเนี่ยอยู่ใส่ละ
เอามากดออกเอา
มามามาลุ่นมาลุ่น
เอา
โอ้ย
ไปแล้วบ่ได้บ่ได้ไป บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอล่างส่งปูตุ้มเขาสิงกันหน่อย
เอานี่เดี๋ยวตัวหนึ่งไหม เห็นตาหลังนี่ไหม
กับตัวเดียวกันนี่ละ
ที่
นี่นี่นี่
โอ้กี่ตม
เออ
โอ้ กี่
โอ้
โอ้นี่ อันนี้ใส่โล
เรียบร้อยดี
นี่ก็ใส่โล
เดี๋ยวเอาไปใส่นั่น
เนี่ยเอาใส่นี่ต้องมาใส่ใส่นะ
โอ้ยมันนั่นนั่นมันออกคือเก่า
เต้นออกคือเก่า
โอ้ย คุ้มค่าบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เกี่ยวอีพ่อได้เนี่ย
เนี่ยนี่สิแล้ว เอาไว้ใส่เดี๋ยวดิ
เอาเอาเกินไม่ใส่หลุมหุ่น